read.abookclub พื้นที่ของคนรักการอ่าน สวัสดีครับเพื่อนๆ และคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ read.abookclub Podcast พื้นที่ของคนรักการอ่านครับ กลับมาพบกันในวันนี้นะครับ ก็เป็น อี พี ที่ สามสิบเอ็ด กันแล้วครับ ในปีนี้มีเพื่อนๆคนไหนตั้งเป้าหมายไว้ว่าอยากจะวิ่งมาราธอนให้ได้ มีเพื่อนๆคนไหนตั้งเป้าหมายแบบนี้ไว้บ้างไหมครับ สำหรับ เอ่อ ในทุกๆปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆหลายคนอาจจะตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือเกี่ยวกับสิ่งที่ challenge ตัวเองนะครับ อย่างเช่นเรื่องการวิ่งนะครับ ถ้าใครที่เป็นคนที่รักการวิ่งชอบการวิ่งนะครับ ก็อาจจะตั้งเป้าหมายว่าปีนี้อยากจะจบมาราธอนให้ได้ อ่า สักหนึ่งรายการอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นแรงผลักดันให้เราได้ออกมาวิ่งและดูแลสุขภาพของตนเองไปด้วยนั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็หยิบหนังสือเล่มที่เรียกว่าให้กำลังใจ เรียกว่าเป็นบันทึกประสบการณ์นะครับ การวิ่ง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร วิ่งมาราธอนของคุณจิระ จิระณรงค์ วงศ์สุนทรนะครับ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ อ่า พิมพ์ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบแปด นะครับ ก็นานมาแล้วนะครับ คุณจิระณรงค์นะครับ ชื่อเล่นก็คือชื่อหมีนะครับ อ่า ก็เริ่มวิ่งเพราะอยากลดความอ้วน แต่วิ่งไปวิ่งมานะครับ ก็วิ่งไปจนถึงมาราธอนเลย และเมื่อได้สัมผัสกับระยะ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรด้วยตัวเอง ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรื่องราวในหนังสือนะครับ ก็จะเป็น อ่า เรื่องที่คุณจิรณรงค์นะครับ คุณหมี เริ่มวิ่งเพื่อลดน้ำหนักนั่นเองนะครับ เพราะว่ามองเห็นปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ ก็อย่างเช่นว่าความอ้วนนี่แหละนะครับ ก็จะทำให้ อ่า เกิด การเจ็บป่วยของร่างกายเกิดขึ้นนะครับ ก็เลยต้อง หันสน หันมาสนใจในการวิ่งอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ อ่า เขาบอกว่าหลังจากที่หันหลังให้มันไปแล้ว นับครั้งไม่ถ้วนนะครับ การเริ่มต้นของการวิ่งของคุณหมีนะครับ เป็นถือ ถือว่าเป็นเรื่องที่เริ่มต้นได้ยากนะครับ การพยายามลดความอ้วนอยู่หลายครั้ง แล้วทีนี้คุณหมีก็พบว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆนะครับ ยังมีการยากกว่าการเริ่มต้นอีกนะครับ สิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ แล้วก็ยากกว่าการเริ่มต้น นั่นก็คือการทำสิ่งนั้นให้ได้อย่างต่อเนื่องนั่นเองครับ การทำให้ได้อย่างต่อเนื่องก็คือมันก็ต้องอาศัยความมีวินัยการสร้างให้เป็นนิสัยขึ้นมานั่นเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่คุณจิรณรงค์คุณหมีนะครับ ได้เรียนรู้ในสิ่งนี้ครับ และก็เป็นที่โชคดีนะครับที่ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ช่วงปีนั้นนะครับ ก็เป็นปีที่การวิ่งกระแสการวิ่งกลับมาบูมอีกครั้งนะครับ ทุกคนก็หันออกมาวิ่ง แล้วก็ลงงานวิ่งกัน มีงานวิ่งเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับ ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่ในช่วงนั้นก็สนใจในการวิ่งมากๆ แล้วก็ก็ได้อ่านหนังสือเล่มนี้แหละครับ แล้วก็ได้เป็นใช้เป็นแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนตัวเองไปสู่การวิ่งระยะต่างๆนะครับ ก่อนอื่นก็จะขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องอ่าระยะทางในการแข่งขันนะครับ ถ้าเป็น ห้า กิโลเมตรนะครับ ก็ ก็จะเรียกว่าเดินวิ่งเพื่อสุขภาพนะครับ ระยะไกลขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ก็คือ สิบ กิโลเมตรนะครับ ก็เรียกว่ามินิมาราธอนนะครับ และก็ขยับขึ้นมาอีกนิดนึงครึ่งทางนะครับ ก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรนะครับ ก็คือเป็นเรียกว่า half marathon นะครับ และก็เป้าหมายสูงสุดของการวิ่งทางตรงนะครับ เอ่อ วิ่งถนนก็คือ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร มันก็คือเรียกว่ามาราธอนนั่นเองครับ หนังสือเล่มนี้นะครับ เรามองว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้เราได้มากๆเลยนะครับ ก็เพราะว่าถ้าเราสนใจในสิ่งไหนนะครับ เราก็จะหาข้อมูลในสิ่งนั้น แล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองไปสู่ความต้องการของตัวเองได้นะครับ ในปีนั้นตอนแรกๆนะครับ เราก็ไปวิ่งงานวิ่งนะครับ ที่งานวิ่งแห่งหนึ่งนะครับ ทีนี้เขาจำกัดคนว่าใครที่เข้าเส้นชัยก่อนประมาณ หนึ่งร้อย คนแรกนะครับ ก็จะได้รับเหรียญรางวัลนะครับ ส่วนตัวเราวิ่งไปนะครับ ก็เรียกว่าเป็นผู้เริ่มต้นใหม่เลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นวิ่งหัดวิ่งใหม่เลยนะครับ ก็เข้าอันดับที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ไม่ได้เหรียญรางวัลกับเขา หลังจากนั้นก็ตั้งเป้าหมายตั้งใจว่าอยากจะได้เหรียญรางวัลนะครับ กับเขาบ้าง ก็เลยหันมาสนใจในการออกกำลังกายด้วยการวิ่งนะครับ หาดูนั่นนี่ใน YouTube ในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ซื้อหนังสือที่เกี่ยวกับการวิ่ง เพราะว่าก็จะทำให้เรียกว่าสร้างแรงบันดาลใจให้เราออกไปวิ่งได้นั่นเองนะครับ ในตอนนั้นเราก็วิ่งมาราธอนไม่ได้หรอกนะครับ ก็ ทึ่งเหมือนกันนะครับ ใครที่วิ่งมาราธอนได้ ถือว่าเป็นระยะทางที่ไกลมากเลยนะครับ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร เรียกว่าวิ่งข้ามอำเภอกันเลยทีเดียว เรื่องราวของคุณหมีจิรณรงค์นะครับ ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการวิ่งได้ยังไงนะครับ ก็เพราะว่าเป็นเรื่องราวของคนคนหนึ่งนะครับ ที่ต้องการอยากจะลดน้ำหนักนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักเยอะลดความอ้วนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ จากที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ อ่า วิ่งด้วยเป้าหมายที่ไม่ชัดเจนเลย และก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งไปได้ถึงไหนนะครับ ก็คุณหมีนะครับ ก็ไม่ได้ใช้ทางลัดใดๆในการเพิ่มระยะการวิ่งให้ยาวขึ้นจนถึงมาราธอนนะครับ แต่คุณหมีนะครับ ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเขียนเป็นกิโลเมตรกิโลเมตรนะครับ อย่างเช่นบทที่หนึ่งก็เป็นกิโลเมตรที่หนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องราวที่เขาได้ประสบพบเจอมาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ก็มีการไปเรียนรู้นะครับ อ่า อย่างเช่นไปเรียนรู้กับครูดินประมาณนี้นะครับ เรียนรู้การวิ่งว่าวิ่งยังไงจะทำให้วิ่งได้ดีได้ถูกต้องไม่ได้รับการบาดเจ็บ เพราะว่าถ้าสำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะนะครับ การวิ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายอยู่นะครับ ถ้าเราไปใส่เต็มที่เลย ดังนั้นการหาข้อมูลการเรียนรู้จากผู้ที่รู้นะครับ ก็จะช่วยให้เรานั้นไม่ได้เกิดการบาดเจ็บในการวิ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่เบื่อไปก่อนนะครับ ทีนี้มันมีอยู่สิ่งหนึ่งนะครับ คือแรงแรงบันดาลใจกับวินัยนะครับ มีถ้าเปรียบเทียบสองสิ่งนี้เราต้องมีไปด้วยกันนะครับ สำหรับคนที่อยากจะวิ่งมาราธอนให้ได้นะครับ สองสิ่งนี้ต้องไปด้วยกันนะครับ แรงบันดาลใจและมีวินัย แรงบันดาลใจก็คือเราตั้งใจมีความตั้งใจมากๆว่า อ่า ถ้าเป็นก็อยาก challenge ตัวเอง อยากเห็นตัวเองดีขึ้นกว่านี้นะครับ ไม่ได้เป็นการเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับ คือเราก็ทำเพื่อตัวเองให้เห็นตัวเองว่าสามารถที่จะไปถึงจุดที่คนอื่นๆก็สามารถไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีเช่นกันนะครับ ก็คือวินัยนั่นเองครับ คำว่าวินัยนะครับ ก็จำเป็นจะต้อง อ่า ทำให้มันได้อย่างต่อเนื่องนั่นเอง สร้างเป็นนิสัยขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีวินัยนะครับ การทำ การไปวิ่งมาราธอนนี่นะครับ ถือว่าจะต้องหนักหนาสาหัสมากระหว่างที่วิ่งไป เพราะว่าไม่มีการซ้อมวิ่ง ไม่มีการวางแผนอะไรเลย เราลงไปวิ่งรวดเดียว ก็รับรองว่าไม่จบมาราธอนแน่นอนนะครับ แต่คุณหมีนะครับ ก็ทุกระยะที่เขาเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ได้มีทั้งกำลังกายกำลังใจและกำลังข้อมูลนะครับ ที่เขามี ก็ ทำให้ สร้างแรงบันดาลใจให้ได้นะครับ ในกับหนังสือเล่มนี้ และเรื่องราวทั้งหมดและประสบการณ์ของคุณหมีจิระณรงค์นะครับ ก็ทำให้ เขาสามารถ วิ่งจบโตเกียวมาราธอนที่ประเทศญี่ปุ่นได้นะครับ เป็นความประทับใจอย่างหนึ่งนะครับ จากคนที่ ไม่ วิ่ง เป็นคนเริ่มต้นวิ่งตั้งแต่แรกเริ่มจากศูนย์เลยนะครับ ก็ไปถึงระยะมาราธอนได้ ก็ถือว่าเป็น บุคคลที่ให้กำลังใจ เราได้คนหนึ่งเลยนะครับ และ ก็กลับมาเปิดหนังอ่านหนังสือเล่มนี้อยู่เรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนังสือเล่มนี้ ปีนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วนะครับ ประโยคอมตะนะครับ <laughs> ที่เป็นแรงบันดาลใจอีกประโยคนึงนะครับ ในหนังสือเล่มนี้ ก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับ If you want to run, run a mile. If you want to experience a different life, run a marathon นะครับ เป็นประโยคอมตะของ เอมิล ซาโตเพกนะครับ ถ้าจะวิ่งนะ ถ้าต้องการจะวิ่งนะครับ วิ่งแค่ไมล์เดียวก็พอนะครับ แต่ถ้าอยากเปลี่ยน ประสบการณ์ตัวเองนะครับ ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองให้ลองไปวิ่งมาราธอนดูนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ มีแรงบันดาลใจว่าปีนี้ตั้งเป้าหมาย วิ่งให้มันได้กี่กิโลวิ่งระยะไหนได้บ้างนะครับ ก็ถ้าใครสนใจ challenge ตัวเองนะครับ ก็คือหรือใครอยากจะเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตของตัวเองก็ลอง มาหันมาวิ่งดูนะครับ ผมว่าผมคนหนึ่งนี่แหละก็ได้ประสบการณ์จากการวิ่ง มาราธอน และ รู้สึกว่าได้ มีความคิดมุมมองเปลี่ยนไปเลยนะครับ จากคนที่เคยกลัวมาราธอนนะครับ ทีนี้พอได้ไปวิ่งประมาณ สองสาม รายการแล้วมาราธอนนะครับ ก็รู้สึกว่า ไม่กลัวอีกแล้วนะครับ เพราะว่าความกลัวที่เกิดขึ้น มันเกิดขึ้นที่ใจเรานะครับ ทีนี้พอเราได้ไปมีประสบการณ์แล้ว ก็จะช่วยให้เราไม่กลัวอีกนะครับ เรารู้วิธีที่จะรับมือกับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในแต่ละกิโลกิโลที่เราวิ่งไปนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องราว ในหนังสือ A Year of Marathon ที่หยิบมาเล่าให้กันฟังนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ให้แรงบันดาลใจ กับเราได้ ในการสร้าง วินัยในการสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็ไปสู่เป้าหมายคือ สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั่นเองนะครับ ครับ อ่า สำหรับ อี พี นี้นะครับ อี พี ที่ สามสิบเอ็ด ก็ฝากเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ